สวัสดีครับท่าน ผู้ชมที่มีเกียรติทุกท่าน เราขอต้อนรับสู่ ชั่วโมงแรกของ ชุมทางแห่งความเชื่อ ซึ่งชุมทางแห่งความเชื่อ จะนำ ท่านผู้ชม เข้าไปเรียนรู้ ถึงทางแห่งความเชื่อ ที่จะ ให้เราได้ สัมผัสถึงความรอดและสัมผัสถึงสิ่งที่เป็นนิรันดร์ ของพระเจ้านะครับซึ่ง ทางแห่งความเชื่อ จะ บอกถึงทุกสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะดำเนินชีวิต ให้ถูกต้อง ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้านะครับ อันดับแรก ผมจะเริ่มด้วยพระวจนะของพระเจ้านะครับที่จะ ให้เรามีสติปัญญาที่จะให้เราได้เรียนรู้ เพราะว่าในหนังสืออิสยาห์บทที่ห้าสิบสี่ข้อสิบสี่นั้น ได้บอก ถึงการเรียนรู้ถึงสิ่งที่ถูกต้องว่า บุตรทั้งสิ้นของเจ้านั้นจะเรียนรู้จากพระเจ้า และบุตรของเจ้าจะมีความปลอดภัยอย่างยิ่งนะครับแล้วพระเจ้าองค์ไหนที่เราจะเรียนรู้จากพระองค์ ก็พระเจ้าของสากลโลกพระองค์มีพระนามว่าพระเยโฮวาคือพระเจ้าผู้เป็นนะครับเป็นผู้ที่ไม่ตาย เมื่อเราเรียนรู้จากพระเจ้าผู้เป็นผู้ที่ไม่ตายเราก็จะมีสติปัญญาที่ถูกต้องนะครับ ผมจะเริ่มด้วยการ บอกพี่น้องเกี่ยวกับ ข่าวประเสริฐนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้น ของการนำเข้าไปสู่ชุมทางแห่งความเชื่อ ชุมทางแห่งความเชื่อเริ่มด้วยข่าวประเสริฐแล้วข่าวประเสริฐ คืออะไรกันนะครับเรามาดูหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้านะครับข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะครับอันดับแรกเราจะดู ข้อ สามข้อสี่ก่อนนะครับ ข้อที่สามนะครับเรื่องซึ่งข้าพเจ้า รับไว้นั้น ข้าพเจ้าได้ประกาศแก่ท่านทั้งหลายก่อนคือว่า พระคริสต์ได้ทรงวายพระชนเพราะบาปของเราทั้งหลายตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์แล้วในข้อที่สี่บอกว่า และทรงถูกฝังไว้แล้ววันที่สามพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาใหม่ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์นั้นนะครับเราจะย้อนไปดูข้อที่สามก่อนนะครับ ข้าพเจ้าได้รับไว้นั้น เรื่องที่ข้าพเจ้าได้รับไว้นั้นคือข่าวประเสริฐ ผมได้รับข่าวประเสริฐ เมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วนะครับเมื่อผมอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปี จริงๆแล้วก็ได้ศึกษาถึงข่าวประเสริฐก่อนตั้งแต่อายุประมาณ สิบสอง สิบสาม นะครับแต่ว่าไม่เข้าใจว่าข่าวประเสริฐมันคืออะไร ตอนแรกครั้งแรกที่ได้ยินเรื่องนี้เข้าใจว่าเป็นเรื่องของศาสนาคริสต์ ก็เลย จิตใจก็เลยปิดไม่รับแต่หลังจากนั้นก็ได้ไปแสวงหาความจริง จนได้ฟังข่าวประเสริฐอีกครั้งหนึ่งเมื่ออายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีจากท่านอาจารย์ของผมคือท่านอาจารย์ฟิลิปโพปนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ได้ถ่ายทอดข่าวประเสริฐให้ผมได้รับไว้เมื่อตอนผมอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี เมื่อผมได้รับข่าวประเสริฐจากท่านอาจารย์ฟิลิปโพปนั้น อาจารย์ฟิลิปโพปได้ประกาศ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสามกับข้อสี่กับผม นะครับได้บอกกับผมว่า คุณศักรพี ข่าวประเสริฐคือเรื่องของพระคริสต์ ก็คือ เราเป็นมนุษย์เราเป็นคนบาป พระคริสต์ ก็ได้เข้ามาในโลกนี้หน้าที่ของพระคริสต์คือพระองค์จะต้องเข้ามาเพื่อ ไถ่ความผิดบาปของมนุษย์ทุกคน และเมื่อพระองค์ไถ่ความผิดบาปของมนุษย์ทุกคนตาม หน้าที่ที่พระองค์ได้ทำสำเร็จแล้ว เมื่อพระองค์ถูกฝังไว้ วันที่สามพระองค์ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายสิ่งนี้เรียกว่าข่าวประเสริฐ นะครับ ถ้า วันที่สามพระเยซูพระคริสต์ไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายสิ่งนี้ไม่ใช่ข่าวประเสริฐ นะครับ เมื่อพระเยซูคริสต์ได้วายพระชนของพระองค์ถูกฝังไว้ และหลังจากนั้นวันที่สามพระองค์ฟื้นขึ้นมาจากความตายเรื่องนี้ทั้งหมดเรื่องของพระคริสต์ได้กลายเป็นข่าวประเสริฐอย่างสมบูรณ์นะครับหลังจากนั้นเรามาดูหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อหนึ่งข้อสองกันนะครับ ในข้อหนึ่ง ยิ่งกว่านี้พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอให้ท่านคำนึงถึงข่าวประเสริฐพี่น้องเห็นคำนี้นะครับข่าวประเสริฐ ที่ข้าพเจ้าเคยประกาศแก่ท่านทั้งหลาย ซึ่งท่านได้ยอมรับไว้อันเป็นฐานซึ่งท่านทั้งหลายตั้งมั่นอยู่ พี่น้องครับ ข่าวประเสริฐ ซึ่งอาจารย์ฟิลิปภพเคยประกาศกับผมนั้นเมื่อผมได้ยอมรับไว้หลังจากนั้นผมได้ดำเนินชีวิตตามข่าวประเสริฐ ได้ได้ศึกษาข่าวประเสริฐจากอาจารย์ของผมคือท่านอาจารย์ฟิลิปและในข่าวประเสริฐนั้น ก็ทำให้ชีวิตของผมตั้งมั่นคงอยู่จนทุกวันนี้นะครับซึ่งหลังจากนั้นผมได้นำข่าวประเสริฐ ประกาศกับคนอื่นๆรวมทั้ง ญาติพี่น้องของผมเองทั้งหมดก็ได้รับฟังข่าวประเสริฐจากผมและทุกคนในครอบครัวผมก็ได้รับความรอด และได้รับชีวิตนิรันดร์และหลังจากนั้นผมได้ประกาศข่าวประเสริฐกับพี่น้องคนไทยทุกคนเป็นระยะเวลาสามสิบปีจนถึงวันนี้นะครับซึ่งข่าวประเสริฐเนี่ย เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในโลก เป็นสิ่งที่มีฤทธานุภาพที่สุดในโลก เรื่องของพระเยซูตายไถ่บาปบนไม้กางเขนถูกฝังไว้สามวันและฟื้นขึ้นมาจากความตายเนี่ยเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลก และในเรื่องนี้เมื่อเราเปิดใจออกนะครับก็จะทำให้เรารอดจากความบาป เมื่อเราเปิดใจออกและยึดหลักคำสอนตามข่าวประเสริฐ ซึ่ง อัครสาวกได้ประกาศมาแล้วนะครับและก็ จากพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย เราก็จะดำรงชีวิตตามข่าวประเสริฐนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อผมได้รับข่าวประเสริฐแล้วชีวิตได้รับการเปลี่ยนแปลงจริงๆพี่น้องจากเดิมนะครับจากเดิมเราเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดา เรามาดูความจริงว่า เมื่อข่าวประเสริฐเข้ามาในชีวิตของเราแล้วหลังจากนั้นชีวิตของเรา ได้ก้าวเข้าไปสู่ความจริง ความจริงที่มนุษย์ทุกคน ไม่สามารถที่จะรู้ความจริงของตัวเองได้นะครับ เมื่อข่าวประเสริฐเข้ามาในชีวิตของเราข่าวประเสริฐได้ฉายแสงแห่งความจริง เป็นฤทธานุภาพของข่าวประเสริฐซึ่งเป็นความสว่างทำให้ทำให้เราเนี่ยมองเห็นชีวิตของเรา ข่าวประเสริฐทำให้เราสำรวจชีวิตของเราและมองเห็นชีวิตของเราว่าธรรมชาติของมนุษย์ เป็นอย่างนี้เองเหรอ ข่าวประเสริฐทำให้เราเห็นความถูกต้องของพระเจ้า ข่าวประเสริฐทำให้เราเห็นความชอบธรรมของพระเจ้า แต่ข่าวประเสริฐทำให้เราเห็นความบาปของมนุษย์ ข่าวประเสริฐทำให้เราเห็นความไม่ถูกต้องของมนุษย์ ข่าวประเสริฐ ทำให้เรารู้สภาพของพระเจ้าว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่เป็นองค์บริสุทธิ์จริงๆ ความบาปไม่สามารถอยู่กับพระองค์ได้เลย ข่าวประเสริฐทำให้เรารู้สภาพจิตวิญญาณของมนุษย์ว่า สภาพจิตวิญญาณของมนุษย์นั้น ไม่สามารถยืนอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าได้เพราะจิตวิญญาณของมนุษย์เต็มไปด้วยความผิดบาป ข่าวประเสริฐทำให้เราเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถได้รับพระกรุณาของพระเจ้า ทั้งๆที่พระเจ้าทรงพระกรุณาทรงพระเมตตามากมายแต่มนุษย์เพราะมีความบาปมนุษย์ไม่สามารถรับพระกรุณาหรือพระเมตตาจากพระเจ้าได้ ข่าวประเสริฐ นำมาซึ่งความหวัง ในการที่จะมีชีวิต ข่าวประเสริฐเป็นแสงสว่างแห่งความหวังข่าวประเสริฐ เป็นความจริงของชีวิตที่นำเราพ้นจากความบาปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความจริงและเป็นชีวิตที่เป็นอมตะและเป็นนิรันดร์นะครับ ถ้าไม่มีข่าวประเสริฐของพระเจ้า มนุษย์ เป็นแต่เพียงมนุษย์ปุถุชน พี่น้องครับความจริงข้อหนึ่งของมนุษย์ก็คือในโรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามนะครับผมอยากจะให้พี่น้องดูข้อนี้นะครับ โรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามได้ประกาศความจริงออกมาว่า เหตุว่า ทุกคนทำบาป และเสื่อมจากสง่าราศีของพระเจ้า นี่เป็นการประกาศของพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงที่ ทุกคนจะต้องยอมรับ ทุกคนทำบาปเมื่อทุกคนทำบาปทุกคนก็เป็นคนบาป ความบาปทำให้มนุษย์เสื่อมจากสง่าราศีของพระเจ้า ยิ่งมนุษย์ทำบาปสง่าราศีของพระเจ้ายิ่งไม่มีเหลืออยู่เลยนะครับ เดิมทีนั้น เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์มนุษย์มีสง่าราศีของพระเจ้า แต่หลังจากมนุษย์ทำบาปทำบาปและทำบาปมนุษย์ก็เสื่อมจากสง่าราศีของพระเจ้า เมื่อมนุษย์เสื่อมจากสง่าราศีของพระเจ้ามนุษย์จึงไม่สามารถมีชีวิตนิรันดร์ได้ เมื่อมนุษย์เสื่อมจากสง่าราศีของพระเจ้ามนุษย์ไม่สามารถเป็นอมตะได้ตามที่พระเจ้ามีพระประสงค์ว่าพระองค์อยากให้มนุษย์ เป็นอมตะ เมื่อมนุษย์ ทำบาปมนุษย์ก็ตกเป็นทาสของความบาปเป็นทาสของกิเลสตัณหาของตัวเอง ซึ่ง มนุษย์ที่ทำบาปผลของบาปนะครับเราไปดูผลของบาป ใน หนังสือเอเสเคียลบทที่สิบแปดข้อที่สี่นะครับได้บอกความจริง กับเราว่าดูเถิด ชีวิตทั้งสิ้นเป็นของเราเราในที่นี้คือพระเจ้านะครับชีวิตของมนุษย์ทุกคนเป็นของของพระเจ้านะครับ ชีวิตของบิดาเป็นของเราฉันใดชีวิตของบุตรชายก็เป็นของเราฉันนั้นพระเจ้าตรัสว่า ชีวิตของพ่อเป็นของเราชีวิตของลูกก็เป็นของเราด้วยเพราะพระเจ้าเป็นผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตทุกชีวิตในโลกนี้ไม่ว่าคุณจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อก็ตามพระองค์เป็นเจ้าของคุณ และพระเจ้าประกาศในเอเสเคียลบทที่สิบแปดข้อสี่บอกว่าชีวิตใดทำบาปก็จะตาย ชีวิตใดทำบาปก็จะตายนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ความตายเข้ามาในโลกมนุษย์ ทำไมมนุษย์เกิดมามนุษย์จะต้องตายนี่เป็นคำถาม ตลอดระยะเวลา หกพัน ปีตลอดประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ มนุษย์อยู่ภายใต้ความตาย มนุษย์กลัวความตาย ความตายมาจากไหนความตายมาจากบาป บาปนำมนุษย์ไปสู่ความตาย อันดับแรกเป็นความตายทางร่างกายก่อน และหลังจากนั้นก็เป็นความตายทางจิตวิญญาณ ความตายทางจิตวิญญาณเป็นยังไงครับความตายทางจิตวิญญาณหมายความว่า จิตวิญญาณ ที่ทำบาปหลังจากที่ตายแล้วจะถูกพิพากษา และในการพิพากษานั้นไม่มีใครรอดนะครับ เพราะว่าจิตวิญญาณที่ทำบาปถูกพิพากษาว่ามีโทษเมื่อมีโทษคือจะต้องตกนรกและถูกเผาไหม้อยู่ในบึงไฟกำมะถันตลอดไปชั่วกัปชั่วกัลป์ในบึงไฟนรกเพราะฉะนั้นชีวิตของมนุษย์ ถ้าไม่มีข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่จะนำมนุษย์ออกจากความบาปแล้วชีวิตของมนุษย์ไม่มีความหวังเลย ทุกคนกำลัง มุ่งหน้าไปสู่ความตายที่ไม่มีวันหนีได้ และหลังจากความตายแล้วจิตวิญญาณ ก็จะถูกพิพากษาให้ทุกข์ทรมานในบึงไฟนรกชั่วกับชั่วกันนั่นคือการสิ้นหวังของมวลมนุษยชาติ พี่น้องครับ หลังจากพระเจ้าบอกว่าชีวิตใดที่ทำบาปก็จะตายนั่นไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้า พระประสงค์ของพระเจ้าคือพระองค์ทรงรักมนุษย์ พระองค์ทรงรักมนุษย์มากเหลือเกิน ในยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่บังเกิดมาเพื่อผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เพราะฉะนั้นข่าวประเสริฐจึงเป็นฤทธิ์อำนาจของความรักของพระเจ้า ที่พระองค์ประสงค์จะให้มนุษย์มีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าประสงค์จะให้มนุษย์มีความเป็นอมตะเหมือนกับพระองค์พระเจ้าประสงค์จะให้มนุษย์พ้นจากความบาปพระเจ้าประสงค์จะให้มนุษย์พ้นจากนรกเพราะฉะนั้นพระเจ้าได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาจากสวรรค์ เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วตามพระสัญญาของพระเจ้า ถ้าเราดูในพระวจนะของพระเจ้านะครับหลังจากพี่น้องเข้ามาในช่องทางชุมทางแห่งความเชื่อ ผมจะบรรยายให้พี่น้องได้เข้าใจถึงความเป็นมาทั้งหมดนะครับ เมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว พระเจ้าได้ทำตามพระสัญญาของพระองค์ซึ่งพระองค์สัญญาไว้ตั้งแต่เมื่อพระองค์สร้างโลกนี้นะครับพระองค์สร้างโลกนี้แล้วพระองค์สัญญาว่า พระองค์จะส่ง พระผู้ไถ่บาปลงมาให้กับมนุษย์ทั้งโลก และเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วพระองค์ก็ทำตามพระสัญญานั้น พระองค์ส่งพระบุตรของพระองค์ มาจุติในครรภ์ของหญิงพรหมจารีคนหนึ่ง ชื่อนางสาวมารี นางสาวมารีหญิงพรหมจารี ต้องตั้งครรภ์โดยไม่เคยร่วมรู้กับชายเลยนะครับ หลังจาก พระเยซูคริสต์ ได้ประสูติจากครรภ์ของหญิงพรหมจารีหลังจากนั้นพระองค์ได้ดำเนินชีวิต สามสิบสามปี สามสิบสามปีชีวิตของพระองค์บริสุทธิ์ ตามพระบัญญัติของพระเจ้า บอกว่าชีวิตของพระเยซูนั้น พระองค์ไม่มีตำหนิเลยพระองค์ทำให้พระบัญญัติของพระเจ้าทุกจุดสำเร็จเสร็จครบทุกอย่าง พระบัญญัติทุกข้อของพระเจ้า ซึ่งให้มนุษย์กระทำตามนั้น พระเยซูคริสต์ได้ปฏิบัติ ตามธรรมบัญญัติพระบัญญัติของพระเจ้าครบถ้วนทุกประการพระเยซูทำให้พระบัญญัติสำเร็จซึ่งไม่มีมนุษย์ในเนื้อหนังคนใดทำได้เลย ในเนื้อหนังของมนุษย์ไม่สามารถทำตามพระบัญญัติของพระเจ้า ผมจะยกตัวอย่างเพื่อพี่น้องจะได้เข้าใจ พระบัญญัติของพระเจ้าบอกว่า มนุษย์จะต้องพูดแต่ความจริง แต่เนื้อหนัง คือมนุษย์ปุถุชน พูดจริงบ้างโกหกบ้าง นั่นน่ะคือเขาผิดพระบัญญัติของพระเจ้าแล้ว แต่ในพระเยซูคริสต์นะครับ พระองค์พูดทุกคำล้วนแต่เป็นความจริงทั้งสิ้นไม่มีคำมุสาในพระโอษฐ์ของพระองค์เลย เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์จึงทำให้พระบัญญัติของทุกข้อของพระเจ้าสำเร็จในตัวของพระองค์ เมื่อพระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกนี้พระองค์ได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทุกอย่างดำเนินชีวิตถวายเกียรติสูงสุดแด่พระเจ้าทำให้พระเจ้าพระบิดาตรัสว่าพระองค์พอพระทัยเพราะฉะนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์พระองค์สามารถเป็นผู้ไถ่บาปได้ เพราะผู้ไถ่บาปคุณสมบัติของผู้ไถ่บาปคือพระองค์จะต้องไม่มีบาปเลยนะครับ พระองค์พระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ทุกประการและหลังจากนั้น พระองค์ได้ มอบร่างกายที่บริสุทธิ์ของพระองค์เนี่ย ให้พระเจ้า ลงโทษความบาปของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้บนร่างกายของพระองค์ พระองค์เอาร่างกายที่บริสุทธิ์ของพระองค์เนี่ย มอบให้กับพระเจ้าแล้วให้มนุษย์ทั้งโลกความบาปของมนุษย์ทั้งโลกตั้งแต่อาดามอดีตปัจจุบันและอนาคตเนี่ย ทุกคนความบาปของมนุษย์ทุกคนมารวมอยู่ที่พระกายของพระเยซูคริสต์และหลังจากนั้น พระพระองค์ได้ยอม ให้ทหารโรมันตรึงพระองค์ที่ไม้กางเขนซึ่งพระเยซูคริสต์ถ้าพระองค์จะไม่ยอมตายบนไม้กางเขนพระองค์มีฤทธิ์อำนาจเพราะพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์จะสั่งให้ทหารโรมัน ตายทันทีพระองค์ก็ทำได้พระองค์จะเรียกทูตสวรรค์หรือเทวดาเนี่ยลงมาทั้งกองทัพลงมาฆ่าทหารโรมันก็ทำได้ แต่พระเยซูทรงยอมนะครับพระองค์สมัครใจที่จะยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ หลังจากนั้น เขาเอาพระศพของพระองค์ไปฝัง และวันที่สามพระองค์ฟื้นขึ้นมาจากความตายนั่นน่ะคือพระเยซูได้มอบชีวิตร่างกายที่บริสุทธิ์ของพระองค์ยอมให้พระเจ้าลงโทษ จนถึงสิ้นพระชนม์ลงโทษพระองค์แทนมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ เพื่อ ให้พระเจ้าให้อภัยมนุษย์ได้นะครับเมื่อพระโลหิตของพระเยซูคริสต์หลั่งออกเมื่อนั้นได้รับการอภัยบาป เพราะตามพระราชบัญญัติของพระเจ้าแล้วถ้าไม่มีเลือดไหลออกจะไม่มีการอภัยบาปเลย และถ้าไม่มีเลือดของผู้บริสุทธิ์ไหลออกพระเจ้าจะไม่ยกโทษให้กับมนุษย์เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์จึงเป็นผู้ที่ เป็นพระคริสต์เป็นผู้ที่ไถ่บาปของมนุษย์ทุกคนหลังจากนั้นเมื่อพระองค์ฟื้นคืนพระชนในวันที่สามพระองค์ปรากฏพระองค์ให้สาวกทุกคนได้เห็น ว่าพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว มนุษย์ไม่เคยมีชีวิตหลังความตายเลย พระเยซู เป็นผู้แรกนะครับที่นำชีวิตหลังความตายมาปรากฏให้มนุษย์ได้เห็นว่าชีวิตนิรันดร์หลังความตายนั้นมีอยู่จริงหลังจากนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายพระองค์ได้บอกสาวกของพระองค์ทุกๆคนบอกว่า ให้นำข่าวดี ไปบอกกับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ว่าความรอดมาถึงพวกเขาแล้ว จงนำข่าวดีไปบอกกับทุกๆคน ข่าวดีคือข่าวประเสริฐนะครับข่าวประเสริฐเรื่องการรอดพ้นจากบาปของพระเยซูคริสต์นั่นเอง เรามาดูพระวจนะของพระเจ้านะครับชีวิตใดทำบาปก็จะตาย แล้วในข้อที่ ยี่สิบเจ็ดของฮีบรูบทที่เก้าบอกความจริงกับเราว่ามีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะต้องตายหนหนึ่งและหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาชั้นใด ถ้า พระเยซูไม่เสด็จเข้ามาในโลกนี้ แล้วถ้าพระองค์ ไม่ สามารถไถ่บาปกับมนุษย์ได้คือพระองค์ไม่บริสุทธิ์ พี่น้องครับชีวิตของมนุษย์ทุกคนจะไม่มีความหวังเลย แต่พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทำหน้าที่ของพระองค์ได้สำเร็จอย่างบริบูรณ์พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ทำบาปไม่ได้ มนุษย์ทุกคนที่ทำบาปมีข้อกำหนดไว้ว่าจะต้องตายหนหนึ่ง นะครับเราจะต้องตายหนหนึ่งหลังจากนั้น คุณจะต้องเข้าไปสู่การพิพากษาของพระเจ้าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับจะต้องตายหนหนึ่งและหลังจากนั้นคุณจะเข้าสู่การพิพากษาของพระเจ้า และถ้าคุณทำบาป คุณจะตกนรก เพราะฉะนั้นถ้าพระเยซูคริสต์ไม่เสด็จเข้ามาในโลกนี้ เพื่อสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อฟื้นคืนพระชนม์แล้วเพื่อให้ข่าวประเสริฐนี้ประกาศออกไป ไม่มีความหวังสำหรับมนุษย์เลยนะครับมนุษย์ทุกคนจะตายและจะถูกพิพากษาให้ตกนรก หลังจากพระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วพระองค์บอกสาวกว่าให้ประกาศ การอภัยโทษบาปจากพระเจ้า ให้ประกาศข่าวดีของการอภัยโทษบาปจากพระเจ้าให้กับมนุษย์ทุกคน ให้ประกาศเรื่องชีวิตใหม่ ให้กับมนุษย์ทุกคน และให้ประกาศเรื่องชีวิตนิรันดร์ให้กับมนุษย์ทุกคน แล้วชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าเสนอให้เรานี้เป็นของขวัญฟรีจากพระเจ้าซึ่งพระเจ้าเสนอให้เป็นของขวัญฟรีให้กับมนุษย์ทุกคนคุณมีสิทธิ์ที่จะรับของขวัญฟรีชีวิตนิรันดร์จากพระเจ้าได้ โดยการเชื่อในข่าวประเสริฐที่ ผมระบุไปแล้วนะครับว่าข่าวประเสริฐคืออะไรข่าวประเสริฐคือเรื่องของพระคริสต์ พระผู้ไถ่บาปพระบุตรของพระเจ้าพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าผู้ไถ่บาปข่าวประเสริฐ คือพระบุตรของพระเจ้าได้ยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของคุณ เพื่อไถ่บาปของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ หลังจากนั้นพระองค์ได้ฟื้นคืนมาจากความตายเมื่อคุณเชื่อข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ คุณจะได้รับการอภัยบาปเมื่อคุณเชื่อข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ คุณจะรับชีวิตนิรันดร์ ชีวิตนิรันดร์จะเป็นของคุณทันที เมื่อคุณรับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์คุณจะนำชีวิตใหม่ เข้ามาสู่ตัวคุณเอง คุณจะได้บังเกิดใหม่เข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้าทุกคนมีครอบครัวถูกต้องไหมครับผมก็มีครอบครัวแต่ครอบครัวของผมที่เกิดขึ้น คือครอบครัวที่เกิดตามเนื้อหนัง นะครับเรามีพี่น้องทางเนื้อหนังเรามีพ่อแม่ทางเนื้อหนังให้ร่างกายให้จิตใจให้จิตวิญญาณกับเรามาแต่ไม่ได้ให้ชีวิตนิรันดร์กับเรา แต่การบังเกิดใหม่จากข่าวประเสริฐ จากความเชื่อในข่าวประเสริฐจะนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์เรียกว่าการบังเกิดใหม่ในครอบครัวของพระเจ้า คุณ จะได้เป็น สมาชิกในครอบครัวของพระเจ้า และได้มีการสามัคคีธรรม กับพระบิดาพระเจ้า ได้มีการสามัคคีธรรมกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าและได้มีการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์เป็นพระเจ้า และ ข่าวประเสริฐจะนำความรักที่แท้จริงเข้ามาในชีวิตของเรา ท่านประชาชนที่รักครับ ความรักที่แท้จริง ไม่มีใครเข้าใจจนกว่าคุณจะพบความรักที่แท้จริงจากพระเจ้า ความรักที่แท้จริงเกิดจากพระเจ้าทรงรักเราก่อนและหลังจากนั้นเราถึงจะเรียนรู้ความรักที่แท้จริงเพื่อนำความรักที่แท้จริงเข้ามาในชีวิตและนำความรักที่แท้จริงสู่เพื่อนบ้านของเรานำความรักที่แท้จริงสู่คนที่เรารัก เมื่อเรารู้จักความรักของพระเจ้าหลังจากนั้นชีวิตของเราจึงจะเข้าสู่ความรักที่สมบูรณ์ ถ้าเราเชื่อข่าวประเสริฐชีวิตของคุณก็จะดำเนินในความสว่าง ชีวิตของคุณก็จะดำเนินในความบริสุทธิ์ชีวิตจะดำเนินตามข่าวประเสริฐและบริสุทธิ์ขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นนำไปสู่อิสรภาพอย่างสมบูรณ์นะครับข่าวประเสริฐจะนำจิตวิญญาณของมนุษย์ไปสู่ความเป็น Thai อย่างแท้จริง แล้วทำยังไงอาจารย์เราจะได้รับข่าวประเสริฐทำยังไงเราถึงจะรอดจากบาปไม่ยากครับ ไม่ยากครับง่ายๆนะครับ ความรู้กับความเชื่อ มันสอดคล้องกันนะครับก่อนที่เราจะเชื่อเราต้องมีความรู้บ้าง ความรู้ที่จำเป็นที่เราจะต้องรู้คือหนึ่ง เราจะต้องรู้ความจริงที่ผมได้ประกาศไปแล้วว่า มนุษย์ทุกคน ทำบาปและเสื่อมจากสง่าราศีของพระเจ้าคุณเป็นคนบาปไหมถ้าคุณยอมรับว่าตัวคุณเองเป็นคนเป็นคนบาป ถ้าคุณยอมรับว่าตัวคุณเป็นคนบาปวันหนึ่งคุณจะตายและวันหนึ่งคุณจะถูกพิพากษาให้ตกนรกเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเมื่อคุณยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาปแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือ เปิดใจออก ยอมรับว่าตัวคุณเองไม่สามารถที่จะบริสุทธิ์อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะว่าคนที่จะรอดพ้นจากบาป แล้วไม่ตกนรกแล้วไปสวรรค์ได้คนนั้นจะต้องอยู่ในมาตรฐานของพระเจ้า มาตรฐานของพระเจ้าคือคุณจะต้องบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีมนุษย์คนใดในโลกนี้บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ นอกจากพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าซึ่งพระองค์ไม่มีบาปเลยเป็นมนุษย์และเป็นพระเจ้าอยู่ในคนคนเดียวกันพระองค์นั้นบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อคุณยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาป คุณยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าพระองค์มาโลกนี้เพื่อนำความผิดบาปไปจากคุณ เพื่อรับความผิดบาปไปจากคุณ แล้วพระองค์ก็ได้ รับโทษ ความบาปแทนคุณแล้วบนไม้กางเขนนั้น เมื่อพระเยซูรับโทษแทนคุณแล้วคุณก็ไม่ต้องถูกพิพากษาอีกเพราะว่าคุณได้รับการไถ่แล้ว ท่านผู้ชมที่รักครับ เมื่อเราเปิดใจออกอย่างนั้น แล้วเราบอกพระเจ้าว่า เราขอรับว่าเราเป็นคนบาปขอรับ ว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์เป็นผู้ไถ่บาปเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้ามารับสภาพมนุษย์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณเมื่อคุณเปิดใจรับเช่นนั้นแล้วนะครับรับว่าตัวเองเป็นคนบาป รับว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้ามาไถ่บาปคุณแล้ว พระองค์ถูกฝังไว้วันที่สามพระองค์ฟื้นจากความตายทันทีที่คุณรับ นั่นคือคุณได้รับของขวัญคือข่าวประเสริฐของพระเจ้าไว้ในชีวิตของคุณและหลังจากนั้นเมื่อคุณรับข่าวประเสริฐของพระเจ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าตรัสว่าคุณเป็นผู้ชอบธรรมแล้วนั่นคือคุณถูกต้องกับพระเจ้าทุกอย่างแล้ว พระเจ้าจะไม่พิพากษาคุณอีก และหลังจากนั้นชีวิตของคุณก็จะดำเนินติดตามข่าวประเสริฐแล้วชีวิตของคุณก็จะไปสู่ความหวังซึ่งแต่ก่อนไม่เคยมีหวังมาก่อนเลย จะเป็นชีวิตที่มหัศจรรย์ดำเนินชีวิตในสันติสุขอย่างสมบูรณ์แบบนะครับซึ่งการดำเนินชีวิตต่อไปหลังจากที่รับข่าวประเสริฐแล้ว หลังจากนั้นคุณจะต้องดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง ตามพระวจนะของพระเจ้าซึ่ง ในพระคัมภีร์ได้เขียนบอกไว้นะครับว่าเราจะดำเนินชีวิตแต่ละขั้นตอนนั้นอย่างไรบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับเพราะว่าเมื่อคุณเป็นมนุษย์คนบาปพระเจ้ารู้ว่าเราอ่อนกำลังนะครับซึ่งพระเจ้าได้ช่วยเราไว้แล้วเราจะดูพระวจนะของพระเจ้าต่อไปนะครับเพราะว่าสิ่งซึ่งพระราชบัญญัติทำไม่ได้เพราะเนื้อหนังทำให้อ่อนกำลังไปนั้นพระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาในสภาพเหมือนเนื้อหนังที่บาปและเพื่อไถ่บาปพระองค์จึงได้ทรงปรับโทษที่อยู่ในเนื้อหนังเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ ทันที ที่ คุณต้อนรับพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้มอบพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเพื่อช่วยคุณให้คุณดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ได้ให้คุณดำเนินชีวิตใหม่ ในครอบครัวของพระเจ้าได้พระองค์จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ช่วย ให้คุณดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องกับพระเจ้า ในวันนี้เราหมดเวลาเพียงแค่นี้นะครับและเราจะมาพบกันอีกในชั่วโมงที่สองซึ่งในชั่วโมงที่สองอย่าลืมติดตามชุมทางแห่งความเชื่อนะครับซึ่งเราจะได้เรียนรู้ว่าเมื่อเรา ได้ยินข่าวประเสริฐแล้วเมื่อเราเปิดใจรับข่าวประเสริฐแล้วหลังจากนั้น เราจะดำเนินชีวิตอย่างไรถึงจะถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าสวัสดีครับ